มารอชมขบวนรถนำเที่ยว 909 กรุงเทพหัวลำโพงน้ำตกไทรโยคน้อยนะ แล้วก็รถนำเที่ยวขบวน 911 กรุงเทพหัวลำโพงสวนสนประดิพัทธ์นะครับ สองขบวนนี้นะครับพ่วงรวมกันมาถึงหนองปลาดุก แล้วก็จะแยกขบวนกันนะครับ นี่วันนี้จังหวะดีครับ ขบวนรถทั้งสองเส้นนะครับ หลังจากแยกขบวนก็ วิ่งตีคู่กันมาแบบนี้เลยครับ ทางซ้ายสุดของคลิปนี้นะครับ ก็จะเป็นทางไปสาย กาญจนบุรีน้ำตก ขวาสุดจะเป็นทางลงใต้เส้นหลักนะครับ เอาเราวิ่งแข่งกันมาแล้วฮะ911 แรงกว่านะครับนำไปก่อน แล้วก็จะแยกซ้ายขวานะครับ ซ้าย 911 ก็ลงใต้นะครับไปทางสวนสน ขวานะครับ 909 ไปน้ำตกครับ